สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย สี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในช่วงแรกค่ะของมือวันที่อ่ายี่สิบสามนะคะเดือนพฤศจิกายนค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่วัดป่าอุดรเด้อค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะอ่าเป็นแนวทางรัฐบาลไทยกับขามโค้งนะคะพี่น้องปู่เรา มีแนวทางความฝันมาฝากนะคะพี่น้องคะเอาแนวทาง ของปู่วัดป่าอุดรนะคะในช่วงแรกนี้ค่ะแนวทางสิได้ว่าเป็นตัวใดพอเป็นรองมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ ปู่คะกราบนมัสการค่ะ
อืมเอาเจริญพร
ค่ะปู่คะ
โอ้ที่ได้เลขเพี้ยนบ้านเนาะ
ค่ะปู่
เม็ดเดียวนี่ก็เลย
ค่ะ
สูงเพิ่นศูนย์เพิ่นเตะออกมาแห้งเพิ่นเอาถิ่มแล้วก็ยังเอาไปใส่อยู่ปูก็เลย
ค่ะ
มันก็เลย บ่ได้หันหัวให้แต่ว่าปู่ก็บอกหันหัวอยู่ดิในความเว้าก็เลย
ค่ะ
ปู่ก็ว่า เก้าเก้าสองหกสองเด้อซั่นแม่นนั่นก็เลยซั่นเนาะหันหัวเก้าแต่ว่าเก้าปู่ก็บอกเท่าใดแหละเนาะ
ค่ะ
เก้ากับหกมันตัวเดียวกัน
ค่ะ
มันก็มาตรงๆเลยตัวล่ะ หกสองก็เลยลาง
ค่ะปู่ค่ะ
ก็มีผู้ใดนำอยู่ F F เอฟ
โอ้
ซี เพิ่นก็ได้นำอยู่
ค่ะ
เพราะได้สันกาแฟให้ดอกเพิ่นก็โอนมาให้นั่นอยู่
ค่ะปู่ค่ะ
อืมแล้วเจ้าโอนมา คนสองคนอยู่เออ เขาเจ้าก็ได้นำอยู่ได้นำนี่ล่ะได้ที่นำกูบอกนะเพิ่นเอฟมินผู้เพิ่นบ่ได้บอกเขียนลงมานี่
ค่ะ
โทรเว้ากันเนาะ
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้เบิ่งตัวเลขนำผู้ก็ว่ามัน บอกทางเอฟในไลน์แล้วนะ
ค่ะ
ในไลน์ผู้ผู้ใดอั่นส่งให้ผู้ใดผู้ก็บอกว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อซั่นดอก
ค่ะ
เขาเจ้าก็ได้ได้นำนี่ล่ะ
ค่ะ
หันหัวไปมันก็หันหัวลงมันก็ตรงๆเลยบ่ได้กลับพร้อมมันนี่ หกสองเต็มเป๊ะเลยลางพร้อมสองตัวบ่ได้แท้เพิ่นให้เลขสองตัวเพิ่นบ่ได้ให้สามตัวเพิ่นเอาศูนย์หลวง
ค่ะปู่ ค่ะ
ใบเก่าออกมานำบ่ล่ะ
บ่ได้เอามาค่ะ
บ่เป็นหยังเอา เอาอัน ไม้นี่เนาะ
ค่ะ
ผู้ขอเพิ่นมื้อเช้านี่ล่ะ ผู้ขอยามื้อเช้านี่ล่ะนี่ก็เลยเพิ่น แต่ว่ามัน เอาขึ้นใน เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำได้เด้อ
ค่ะ
ตัวอันตัวที่ถูกมันเป็นแบบมืดๆแม้มันบ่บ่ชัดปานใดนะแต่ว่าชัดแปดชัดอยู่
ค่ะ
เลขแปดชัดอยู่
ค่ะปู่ค่ะ
แต่ว่าตามสายตาปูผู้เห็นผู้ก็ว่ามันตัวนี้ล่ะ นี่ล่ะตัวอันขึ้นที่แรก
ค่ะ
เป็นสี่แปดเจ็ดนี่ล่ะ
ค่ะ
ผู้ที่วงให้ยักคู่เนาะ
ค่ะปู่
ตามสายตาผู้อันนั่นเห็นก็เลย เพราะว่าอันนี้เป็นอันใต้เป็นเลขฝัน
โอ้อะไร
อันใต้นี่ปู่ฝันเนอะ
ค่ะ
ปู่ที่บอกความฝันสู่ฟัง
จ้าผู้คะ
อันนี้เป็นจับออกเนาะนี่เนาะจับออกจากเลขธูปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเลขฝันนี่
ค่ะ
ปู่ ฝันว่าคือจังเป็นฆราวาสนี่ล่ะ
ค่ะ
ไปดำหน้า ไปดำหน้าก็ไม่ออก
ค่ะ
ไปดำหน้าก็ไม่ออก ปู่ก็เลย มันตีสามตัวปู่มันขึ้นน้ำหกแล้วนะ
ค่ะปู่คะ
ปู่ก็เลยตีว่าเป็นหก น้ำอ่า น้ำไม่ออกปู่ก็เลยตีเป็นสี่
ค่ะ
หน้าปู่ก็เลยตีเป็นหนึ่งสินะขันมาสามตัวเนาะ แต่ขันมาสองตัวมันตีเป็นหกสี่ไปเองเสร็จละ
ค่ะ
ขันเป็นอะไรกันห้าสี่ไปหรือมาตัวเก่ามาตัวเก่าบ่ เรียกรัฐบาลไหม
ค่ะปู่
แต่ว่าที่สิลงสองวันที่ซะ เพราะว่ามันมีความฝันนำแม่เพราะว่าเลขฝันปู่โดยมากมันจะเข้ารัฐบาลนะ
เดี๋ยวข้าน้อยสิเขียนให้อีกแผ่นหนึ่งก็ได้ดอกครับ
อืมเพราะว่า เพราะว่าอัน ฝันปู่บางหันก็น้องเคยเอาเมียสองคนเห็นบ่
ค่ะ
มันก็ไปเข้ารัฐบาลเห็นบ่สี่ห้าสี่เนาะ
ค่ะ
เอาเมียสองคนกันเป็นผู้ตีสามตัวก็สิเป็นสอง สองห้าสี่กับห้าสี่สี่นะ
ค่ะ
ปู่ได้ว่าอยู่ก็เลยเอ้าเขียนแต่ห้าสี่สี่นี่ล่ะสนุกก็เลยมันก็เลยเข้าห้าสี่สี่ห้าบอกจับออกขึ้นนั่นนะ
ค่ะปู่คะ
มันก็เลยเข้าตัวสี่ห้าสี่เป็นตัวกลับเนาะ
ค่ะ
เป็นรัฐบาลก็เลย ปู่มั่นใจปู่ก็สิว่าตัวนี้ล่ะเลขโลกฝัน
ค่ะ
เป็นนี่นะ
ค่ะปู่คะ
อันนี้เป็นเลขฝันปู่มั่นใจปู่วันวันคือปู่ว่าปู่ขึ้นน้ำหกแล้วนี่ก็เลย นี่เป็นเลขฝันปู่ว่าสิมา หกสี่หนึ่งบ่เงินคือหกสี่เนี่ยสองตัวตัดออกแล้วเนาะ
ค่ะ
สี่หนึ่งก็นั่นพิจารณาเอาเอฟซีก็เลย เอาก็ยันเอามันมันมีสองอย่างอ่ะนะเอาใส่กัน
ค่ะ
พอเลขธูปก็นี่แหละปู่เห็นเม็ดเดียวเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็ เป็นตัวเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
ค่ะ
อันนี้ก็จับออกให้เนาะ
ค่ะ
อืมก็เลขเลขธูปมันเป็นเลขเม็ดเดียวแหละนี่เลขธูป
ค่ะปู่
ตัวนี้เขียนบอกคนนั้นไม่เลขธูป เขียนเป็นธูปคนนี้ฝันมันสองอย่าง
ค่ะ
เอาใส่กัน อาจารย์นั้นเขาก็ พิจารณาเบิ่งเพราะว่าโดยมาความฝันปู่มันจะไป อ่า รัฐบาล พอปู่ฝันบางหันไปรัฐบาลนะฝันเห็นน้องเคยมีเมียสองคน
ค่ะปู่ ค่ะปู่
ก็มีเลข ฝันกับเลขกัน ธูปสองอย่าง
ค่ะ
แต่ว่าหวดก้อนนี่ก็เขาเต็มๆอยู่หรอกว่าโอ้หวดกันที่สี่หาเนาะมาออกรับกันเนาะ
ค่ะปู่ ค่ะ
ผู้ไม่เพียนบ้านก็เขาเต็มๆอยู่
ค่ะ
เนี่ย เอฟ ซี เพิ่นก็พิจารณาเบิ่งเพราะมันก็ก็เข้าอยู่เข้าบนเข้าล่างบ่ล่ะที่ปู่นั่งรถไปก็เลยเนาะ
ค่ะปู่
ปู่นั่งรถไปอัน อันพุ่นไหม
หนองคาย
นั่งไปหนองคายไหมเออนั่งมันก็เข้าเต็มๆอยู่
ค่ะปู่ค่ะ
ตามคิดกัน ซุ่มน้องชายเขาก็ได้น้ำลายอยู่ลอตเตอรี่ก็เลย
ค่ะ
อืม มันก็เพิ่นเป็นผู้ขายพร้อมมันก็เอาไว้หมดตัว
ค่ะ
เออสามเจ็ดไหมมันก็มาตรงๆเลย
ค่ะ ค่ะ
หมดก่อนก็ยังออกยุคทะเบียนรถคันนั้นอีกไหมมันเป็นเลขสี่ตัวมันมีสามสามเจ็ด แปดไหม
ค่ะปู่
มาออกออกสองงวดเหรอ ออกคันเดียวน่ะแล้วบัดที่งวดผู้นั่งไปมันเป็นว่าเขา
ค่ะ
สามเจ็ดบัดนี้งวดจะไปเมื่อวันที่สิบห้าเนาะไปวันที่สิบห้าได้อัดอยู่ทั้งรถเนี่ยตอนแอดมินโทรไปเอาน่ะ
ค่ะ ค่ะปู่ ค่ะ
นั่งอัดอยู่ทั้งรถเลยปู่ก็ว่าปู่นั่งคันไหนออกคันนั้นเด้อว่าซั่นกัน
ค่ะ
รุ่นมากกันว้ายลางกับสามเจ็ดกับคนเฮ่บึ้มรถแล้วผู้เขาเจ้าตาม
ค่ะปู่
พอเป็นสองเทียแล้วปู่นั่งงวดนั้นก็นั่งไปชั้นเขาเพี้ยนอยู่ ของปู่ครูบาเพิ่นสิสิกนะ
ค่ะ
วันนั้นก็นั่งไปชั้นเพี้ยนก็ว้ายออก ตรงๆคือนั้นก็งวดนั้นหกสองมั้งมันออกทั้งสามตัวได้งวดนั้น
ค่ะปู่
แต่มันเขาเป็นตัวโต๊ดงวดนั้นออกทั้งสามตัว แต่งวดนี้มันออก สองตัวสามเจ็ดแต่ว่าเขาล่างพร้อม
ค่ะปู่ค่ะ
เป็นรัฐบาลก็ถือว่าเขาอยู่เขาทั้ง หาซีทั้งสามเจ็ดเนาะ
ค่ะ
เขาบนเขาล่างอยู่
ค่ะปู่
เอา ผู้สิอวยพรให้เด้อ
ค่ะปู่
เพราะว่าก็สิมีเท่านี้ล่ะเพราะว่าผู้กับ แล้วก็รอเบิ่งความฝันอีกทีนึงนี่ก็เลยอาเทียมาแรงกันเอ็ดมินแต่เก่าเอ็ดมินมาเอานี่มันก็
ค่ะ
อันเลขเขาก็ฝันดีนั่นทีนะ
ค่ะปู่
อันเห็นป้าเขาว่าหยังก็ ผู้ก็ที่บอกอีกทีนึงเนาะ
ค่ะ
เอา ไอ้มีโชคมีหมานทั้ง เอฟ ซี เอ็ดมินเด้อ
ค่ะปู่
เอาเฮงๆปังๆมื้ออื่นก็วันที่ยี่สิบสี่เนาะ
ค่ะ
เอาไปเปลี่ยนบ้านก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวจับเงินแสนเงินล้านมื้อแรงมื้ออื่นก็ได้เออมื้ออื่นบ่มื้อแรงมื้ออื่น
ค่ะ
มื้ออื่น จับเงินแสนเงินล้านสู่ผู้ทุกคนทั้ง เอฟ ซี เอ็ดมิน
ค่ะปู่
อืมพากันมีโชคมีหมานสู่ผู้ทุกคนในวิถีวิถีน้ำปูสู่ผู้ทุกคนเด้อ
ค่ะปู่ขอบคุณค่ะ
เอาเฮงๆปังๆให้เขาทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
เอาเจริญพร
กราบนมัสการครับปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรแล้วค่ะพี่น้องคะชุดนี้อ่าปู่ให้ไว้เป็นสองอย่างเด้อค่ะพี่น้องคะแนวทางรัฐบาลกับข้ามโค้งค่ะพี่น้องแอดเขียนเป็นสองชุดให้เลยค่ะพี่น้องคะ เขียนเป็นสองชุดให้นะคะพี่น้องคะรัฐบาลนะคะแล้วก็ข้ามโค้งเอาไปข้ามโค้งมืออื่นก่อนนะคะพี่น้องคะแนวทางของปู่กับมีเลขธูปค่ะพี่น้องเลขธูปนะคะสี่แปดเจ็ดแล้วก็กันไว้สี่แปดหนึ่งตัดสองตัวก็สิเป็นแปดหนึ่งแปดเจ็ดแล้วก็สี่แปดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอ้ยยุ่งกะไรนะคะพี่น้องคะอืม แล้วก็มี อ่าแนวทางความฝันของปู่พร้อมค่ะพี่น้องคะความฝันของปู่นี่หกสี่หนึ่งค่ะพี่น้องหกสี่หนึ่งนะคะแล้วก็มีสองตัวหกสี่กับห้าสี่นะคะพี่น้องคะแนวทางของปู่ค่ะมือว่านอ๋อบ่แม่นค่ะมือวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะพี่น้อง ปู่แล้วจุดธูปได้ศูนย์เก้าสองพี่น้องบ่ได้กลับหัวอัน เก้าลงมาเป็นหกเนาะค่ะพี่น้องคะกระสันกระสิเต็มๆแล้วพี่น้อง โอ้ยยุ่งกะไรพี่น้องคะเอาบัดนี้ค่ะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางสองอย่างนะคะแนวทางของปู่วัดป่าอุดรนะคะแนวทางอ่าคำโค้งแล้วก็รัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะแนวทางสองอย่างพี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องถ้าอยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทาง รายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอร์กสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี